ตรงเลย แต่ก็อาจจะดูเหมือนเทอะทะหน่อย
อืม
เพราะมันใหญ่
คุยยังไงคะ
ก็คงคุยอย่างเงี้ยครับ
<chuckles> แล้วก็เสียงก็ผ่านช่องไมค์ออกไป
<laughs> ใช่ครับ งั้น
อันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่สามารถคุยโทรศัพท์ได
ครั้บคุยโทรศัพท์ได้ก็จะมีช่องไมค์
ค่ะ
นะครับ
งั้นเชื่อว่าน่าจะมีสาวกของ
หรือ
iPad หลายคนนะคะ ที่ว่าทำไม Apple ถึงไม่ทำช่องออกมาหลายๆช่องแบบนี้เหมือนยี่ห้ออื่นบ้าง <chuckles>
ครับ อันนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าใช้คุยโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
เวลาเราอัดเสียง
ค่ะ
ก็ผ่านช่องนี้แหละครับ
อืม
คือเราไม่ได้คุยกับใครแต่เราบันทึกเสียงโดยผ่านโปรแกรมที่อยู่ในตัวหรือเป็นแอปพลิเคชันบางอย่างเนี่ย
ค่ะ
ก็ใช้อัดเสียงก็โดยผ่านช่องนี้คือช่องไมค์
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อเวลาเราพูดเข้าไปให้มันแปลงเป็นสัญญาณ
อืม
นะแล้วก็บันทึกไว้ในเครื่อง
อืม
นะครับ อ่ะต่อมาครับ
ค่ะ
อันนี้คือช่องเสียบ อะไรครับ Memory Card
ค่ะ
นะครับ
ต้องเป็นขนาดเล็กนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ SD card
ครับเป็นไมโครนะครับเป็นอย่างนี้ครับอันเล็กขนาดนี้ครับ ซึ่งเป็นแบบนี้ซึ่งในโทรศัพท์มือถือก็ใช้นะ Tablet ก็ใช้ นะครับ
ปัจจุบันนี้ไปกี่กิกแล้วคะ
โอ้ตอนนี้แหละครับ64
64 กิกแล้วเหรอคะ
ครับ
Micro SD เนี่ยนะ
ครับ
สูงมาก
เพียงแต่ว่าถ้าเราซื้อใช้กันทั่วไปก็8จิกก็ถือว่าเยอะแล้ว
อืม
16 32นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วครับ แต่ว่าจริงๆถามว่าเราจะเป็นต้องซื้อเยอะไหมจริงๆก็ไม่นะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อ8จิกสัก2อันก็คือ16จิกอย่างน้อยเราก็สับเปลี่ยนได้
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยเราดูหนังเสร็จก็เอาเนี่ยนะครับเอาตัว การ์ดเนี่ยไป เอาหนังลงแล้วก็มาเปิดในเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่การเวลาซื้อมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะมี port นี่ครับเป็นขั้วต่อเป็นจากไมโครเป็น SD card ให้
ได้ด้วย
ครับเพื่อเสียเข้าไปเพื่อให้สะดวกกับอะไรครับ
เราเวลาไปใช้งานต่อกับคอมพิวเตอร์เอา
การใช้งาน ใช่ครับเพราะว่าในถ้าเป็นโน้ตบุ๊กทั่วไปทุกวันนี้ก็จะมี ช่อง SD card ให้เราเสียบ
ถูกต้อง
นะครับเราสามารถที่จะไม่ต้องไปหาซื้อขั้วแปลงอย่างนี้ครับเป็นตัวแปลงนี้มาเสียบ
ค่ะ ไม่ยุ่งยาก
ไม่ต้องยุ่งยากเขาทำมาให้เรียบร้อย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมที่สำคัญที่เราควรจะรู้ไว้เวลาเราไปเลือกซื้อนะคะ
ครับ ครับ เพียงแต่ว่าเวลาใส่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า นะครับมันจะเหมือนกับว่า ใส่ต้องให้ตรงล็อก
ถ้าไม่ตรงล็อกเราไปฝืนมันก็จะทำให้เกิดอะไรขึ้นนะคะ การ์ดเสีย หักมา
การ์ดเสียไม่เสียดายครับ
ค่ะ
เพราะการ์ดอันเดี๋ยวนี้อันไม่กี่ตังค์ไม่กี่ร้อยแต่ส่วนใหญ่ก็คือพอเสียบผิดเนี่ยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะ ค่ะ
เสียบผิดบางทีมันหักคาในเครื่องไงครับ
อืม
อันนี้ต้องเข้าศูนย์แล้วต้องซ่อมแล้ว
ค่ะ
บางทีตรงนี้เป็นขาเป็นสล็อตเป็นหน้าขาโลหะบางทีงอหัก
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนอันนี้แหละครับจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
อืม
ผมว่ามันจะแพงกว่าตัวค่า
อืม
การ์ด
ใช่ เพราะฉะนั้นใช้งานทีต้องระมัดระวังนะคะ บางคนนี่ถ้าเกิดเสียบไม่ได้เนี่ยต้องรีบดูเลย
ครับ
แล้วก็ดูออกมาว่าไม่ได้เพราะอะไรเราเสียบผิดฝั่งหรือเปล่า ถอดออกมาอย่าฝืนแล้วก็ยัดเข้าไปนะคะไม่งั้นก็เกิดความเสียหาย
ใช่ ใช่ครับ ต้องดูดีๆ นะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นดูคู่มือให้ดีนะครับว่าเขาให้เสียบไงหรือดูจากนี้ก็ได้ครับเขาจะมีรูปร่างบอก
ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์บอกว่าให้หันการ์ดยังไง
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าถ้าใช้นานๆแล้วอันนี้อาจจะลอกล่อนอันนี้ก็ต้องอาศัยเขาเรียกความเคยชิน
อาจจะลอง ความเคยชิน ความคุ้นเคย
ครับความคุ้นเคยของการใช้งานนะครับ
ค่ะ
ต่อมาครับ ก็คือเป็น ปุ่ม volume บวกลบ
ค่ะ
แล้วก็ปุ่มเปิดเครื่อง
ปุ่มเปิดปิดอืม
นะครับ อันนี้สำคัญไหมครับสำคัญนะครับเพราะว่าในการใช้งานคือเราต้องเพิ่มลดเสียง volume
อืม
เปิดปิดเครื่องก็คือในการเปิดเครื่องปิดเครื่อง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นโทรศัพท์ตระกูล Android เนี่ยถ้า Android นะครับปุ่มพวกนี้มีสำคัญเพราะว่ามันสามารถเข้าไปสู่ Recovery Mode
อืม
เข้าไปเป็นลักษณะเหมือน
เหมือนกับว่าล้างทุกอย่างให้เหมือนกับครั้งแรกที่มาจากโรงงานเลย
ครับแล้วสามารถ restore สมมติเราเครื่องเรา hang เนี่ยมันสามารถ restore ได้โดยเข้าตัวนี้เป็นเหมือนโหมด เป็นโหมดเข้ามาทำงาน
ค่ะ ค่ะ
สามารถ format เครื่องได้ลงโปรแกรมใหม่ได้ก็โดยผ่านปุ่ม2ปุ่มนี้
อ
ปุ่มลืบนะครับ
ม
volume ลบแล้วก็ ปุ่มเปิดเครื่อง
ค่ะเพราะฉะนั้นจะอยู่ๆจะไปกดเล่นๆไม่ได้
ครับต้องระวังคืออันนี้พอดีรุ่นนี้มันอยู่ใกล้ๆกันไม่เป็นไรครับบางเครื่องบางคนเนี่ยอยู่คนละฝั่ง
ค่ะ ค่ะ
บางยี่ห้ออาจจะอยู่ไกลๆกันบางทีกดโดนอย่าไปตกใจนะครับก็คือแค่กดปิดแล้วเปิดใหม่
ค่ะ
อันนี้ไม่เป็นไร
อืม
อันนี้คือภายนอก ที่มีอยู่นะครับ
ค่ะ
ขั้วพอร์ตต่างๆ
อืม
ทีนี้ถ้าบางเครื่องเนี่ยเขามีโทรศัพท์ได้เขาก็จะมีสล็อตสำหรับเสียบซิม
อืม
นะครับตรงนี้ก็ดูดีๆนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เวลาเสียบซิมเนี่ยต้องดูนะครับว่าเครื่องเนี่ยเวลาซื้อมา เพราะตอนนี้ ของเราโทรศัพท์ซิมโทรศัพท์เราเป็นระบบ 3G มีแล้ว
ค่ะ
แต่เครื่องเนี่ยบางเครื่องเนี่ยเขายังเป็นแค่ 2G
ค่ะ
ไม่ support 3G
อืม
บางคนซื้อมาแล้ว ใส่ไปใช้ไม่ได้ก็มี
ก็ ใช่สัญญาณก็ช้าเหมือนเดิมใช้ไม่ได้เลยไหมคะหรือว่าใช้แล้วช้า
ใช่ครับ ใช้ไม่ได้เลย
ใช้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
แต่กลายเป็นแค่เหมือนโทรศัพท์ธรรมดาแต่ใช้เป็นโทรศัพท์ได้แต่ว่า
อืม
เวลาเชื่อมต่อเครือข่าย 3G จะไม่ได้
ค่ะ
เผลอๆบางทีก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่า 3G ในบ้านเราต้องดูว่าค่ายไหนอีก ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ายแต่ละค่ายก็จะมีความถี่ที่ใช้งานไม่เหมือนกัน
อืม
ยกเว้นถ้าเป็น 3G ตัวใหม่ที่เป็นระบบ 2001 ที่เพิ่งประมูลไป
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้
ค่ะ
ถ้าเป็น 2001 ทุกค่ายก็ใช้ 2001 เหมือนกัน
อืม
หรือใกล้เคียงที่ใกล้เคียงกันอันนั้นก็แบบหนึ่งแต่ถ้าเป็นทุกวันนี้ก็คือจะมีแค่ใช้ความถี่อ้างอิงจากของเก่าเขาอยู่คือเป็นระบบ
ค่ะ
900 หรือ 1,800 นะครับหรือ
ค่ะ
1,900 ก็แล้วแต่ต้องดูว่าตัวเครื่องเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยมัน
อืม
support ไหม
อืม
ต้องถามผู้ขายด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางเครื่องบางยี่ห้อก็ support ซิมค่ายหนึ่งอีกค่ายหนึ่งไม่ support
อืม
บางยี่ห้อก็ support ทั้งสองค่าย
อืม
แล้วเราซื้อมาต้องถามดีๆนะครับว่า support ไหม
ค่ะ
ไม่งั้นอาจจะมีปัญหา
ค่ะ
นะครับหรือถ้าเราซื้อมาแล้วเราอยากได้ใส่ซิมแต่เราไม่ได้ดูว่ามันใส่ได้ไม่ได้พอซื้อมาแล้วอาจจะเป็นอย่างเครื่องนี้ครับคือใส่ซิมไม่ได้
ค่ะ
ใส่ซิมไม่ได้ทำไงครับก็ต้องใช้ระบบ Wi-Fi เชื่อมต่อ
อืมค่ะ
ได้ครับแต่ก็จะไม่สะดวกเหมือนมีซิม
ใช่
ก็ได้แบบหนึ่งอย่างผมอยู่ที่ทำงานผมมีก็ใช้ที่ทำงานได้
ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรแต่ระหว่างเดินทาง
อืม
ก็ต้องนั่งรอครับใช้อย่างอื่นไปก่อน
หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีโทรศัพท์มือถือที่สามารถแชร์ได้คุณก็ค่อยๆแชร์ให้
ก็ได้ ใช่ครับ แต่ถ้าแชร์จากโทรศัพท์เราเพื่อมาเข้าตัว Tablet
ก็ใช้ที่โทรศัพท์เราดีกว่า
ใช้โทรศัพท์ดีกว่าหรือ
แต่ว่าโทรศัพท์มือถือเราอาจจะหน้าจอเล็กไงคะ
ครับหรือไม่งั้นก็ใช้ซื้อเครื่องที่มันมี เราก็ใช้ตัวนี้เป็นโทรศัพท์ด้วยเป็น Tablet ด้วย
อื
ไม่สะดวกกว่าแล้วครับ เพราะเราก็อย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันมีระบบอย่างที่เรียกบลูทูธ
ค่ะ
เพราะหูฟังเราก็ใช้บลูทูธแทนได้เราก็ไม่ต้องเสียบสาย
ค่ะ
small talk ใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
หรืออย่างเป็นตระกูล iPad อย่างเงี้ยอย่าง iPad พวกนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีสล็อตเนี่ย เห็นไหมด้านหลังเนี่ยที่เป็นสล็อตอย่างเงี้ยมีอุปกรณ์เสริมที่เป็นเรื่องระบบเสียงเรื่องอะไรต่างๆที่
ค่ะ
support กับ port แบบนี้มีเยอะ
ค่ะ
นะครับมีเป็น Amplify เอาเครื่องไปถึงก็เสียบ
อืมเป็น amplify เป็นลำโพง
เป็นลำโพง ในตัวเลย
ค่ะ
ไม่ต้องไปซื้ออย่างอื่นเพิ่มก็ได้
อย่าง iPad นี่เวลาอัดเสียงนี่เขามีช่องไมค์ไหมคะหรือว่าของเขาใช้ช่องเดียวกับช่องที่เป็น
หูฟังครับ
หูฟังใช้ช่องเดียวกันเลย
ใช่ครับเป็น หูฟังครับได้เป็นห้องช่องหูฟัง
อืม
นะครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าในอย่างในเรื่องของลำโพงอะคะอาจารย์
ครับ
ลำโพงการให้ความดังของเสียงอย่างเงี้ยค่ะมีสเปคยังไงบ้างคะในปัจจุบันเนี้ย
คือลำโพงเนี่ยครับต้องดูว่าเครื่องเนี่ยมันมีลำโพงที่เป็นถ้าเครื่องแบบถูกๆเลยนะครับ
ค่ะ
ลำโพงเป็นโมโน
โมโนคือ
ลำโพงเดียวครับ
อืมค่ะ
เป็นลำโพงเดียวนะ
ลำโพงเดียวในตัวหนึ่งเครื่อง
ในตัวเครื่องนะครับมีลำโพงแค่ลำโพงเดียวเนี่ยในเครื่องนี้อาจจะมีลำโพงเดียว
ก็คือหมายความว่า เวลาเราคุยโทรศัพท์ก็ใช้ลำโพงนี้เวลาจะเล่นเพลงก็ออกมาจากลำโพงนี้อืมค่ะ
ก็ผม ครับ เพียงแต่ว่าบางเครื่องเนี่ยอาจจะเป็นเทคโนโลยีเขาเรียกว่าสเตอริโอเทียมคือเรามีลำโพงเดียวแต่ฟังเหมือนจะมีสองลำโพง
ค่ะ
เขาเรียกว่าสเตอริโอเทียม
มันหลอกเราได้เหรอคะ
มีครับ มีครับมีหลอกครับหรืออย่างเงี้ยก็เป็นสองลำโพงเลยก็มีครับเป็นสองลำโพงอย่างพวก
ค่ะ
iPad นี่เป็นสองลำโพงก็คือเป็นสเตอริโอ
ค่ะ
นะครับแต่รุ่นใหม่ๆมาบางทีไม่ใช่แค่สเตอริโอธรรมดาอีก
ค่ะ
เป็นระบบ surround ก็มี
อืม
อันนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหน
ระบบ surround คือมีลำโพงอยู่รอบตัวเครื่องหรือว่ายังไงคะ
ไม่ครับเสียงฟังเหมือนเป็นรอบตัวครับ
อืมรอบตัวเรา
ครับลำโพงอาจจะมีแค่2ตัวแต่เวลาน้ำเสียงที่ฟังออกมาเนี่ยมันจะเหมือนกับมีลำโพงออกมาเยอะ
อืม
ทั้งที่อาจจะมีแค่ลำโพงแค่2ตัว
ค่ะ
นะครับ
ปัญหาลำโพงแตกน่าจะเป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะที่เวลาคนซื้อไปใช้งานแล้วแบบว่าชอบเกิดปัญหานี้ขึ้นมาได้เราจะป้องกันยังไงดีคะห้ามเปิดสุดเสียงแค่นั้นเอง
ใช่ สำคัญเลยก็คือลำโพงเนี่ยนะครับคือต้องเข้าใจว่า Tablet เราเขาให้มาเขาทำลำโพงมาเนี่ยให้เราเปิดฟังใช่
ค่ะ
แต่ ดังเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเนี่ย 80%
ค่ะ
อย่าให้เกิน 80% ของ volume ที่เขามีให้
ค่ะ
เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ลำโพงเราแตก
จ้ะ
นะครับส่วนใหญ่ที่แตกก็เพราะว่า มันเบาอ่ะ
อืม
ไม่ได้ยิน
ค่ะ
ก็ทำไมครับเร่งเข้าไป
ก็เลย
นั่นแหละครับลำโพงเลยแตกที่จริงถ้าเกิดอยากฟังดังๆนะครับหนึ่งก็คือให้เอาไปต่อ
ค่ะ
Amplify
ดีกว่า
ครับไปต่อกับ Amplify แล้วเปิดเข้าออกลำโพงหรืออาจจะใช้หูฟังก็ได้เสียงก็เพราะอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่อาจจะไม่สะใจก็อาจจะใช้เปิดโดยตรง
ค่ะ
ถ้าเปิดโดยตรงแนะนำว่าอย่าให้เกิน 80%
ค่ะ
ไม่งั้นลำโพงอาจจะแตก
ค่ะ
พอลำโพงแตกคราวนี้นะครับของที่เขามาจากโรงงานเนี่ยอย่างเนี้ย กับของใหม่ถามว่าที่เราซื้อเปลี่ยนเนี่ย
อืม
ของเปลี่ยนกับของใหม่นะครับที่เราเปลี่ยนกับของเก่าอันไหนดีกว่ากัน
อื ก็ต้องเป็นของใหม่อยู่แล้วนะคะ
ก็ไม่แน่ครับบางคนบอกว่าพอเปลี่ยนเสร็จ
อ๋อหมายถึงว่า
ของเก่า
ซื้อเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่ครับของเก่าเอ๊ะทำไมของเก่าผมว่ามันดังดีกว่า
ดีกว่า
เดี๋ยวจะมาเสียใจที่หลัง
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นต้องระวังนิดนึงเพราะนั้นอย่าให้มันเสียโดยธรรมชาติคือบางทีถึงอายุอาจจะเป็นไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าตัวลำโพงเองนะครับจะตัวเล็กตัวใหญ่แล้วแต่มันจะมีตัวไดเฟรมเป็นกระดาษ
อืม
นะครับกระดาษนี่เมื่อใช้งานนานๆอาจจะความร้อนความชื้นต่างๆอาจจะมีโอกาสเปื่อยแต่นานเขาก็จะเปื่อย
ค่ะ
แต่ใน Tablet ผมไม่เห็นมันเปื่อย
ค่ะ
แต่ในการใช้งานทั่วไปเนี่ยอาจจะมีแต่ใน
อืม
Tablet คงยากนิดหนึ่งยกเว้นจะไปโดนน้ำโดนความร้อนก็มีโอกาส
ค่ะ
นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ถึงโครงสร้างแล้วก็อุปกรณ์ภายนอกของ Tablet กันไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดของเครื่องขนาดของหน้าจอนะคะการแสดงผลต่างๆนะคะความละเอียดอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์เสริมด้วยนะคะรวมไปถึงเรื่องของลำโพงแล้วก็ขนาดของกล้องด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้นะที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้นะคะเพื่อที่จะใช้งาน Tablet ได้อย่างคุ้มค่าถูกวิธีนะคะแล้วก็ยืดอายุการใช้งานได้ด้วยค่ะวันนี้นะคะรายการ ไอที คลินิกของเราค่ะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์สิงห์ชัยอ่อนพิทักษ์จากวิทยาลัยสารพัดช่างนะคะที่วันนี้อาจารย์ให้เกียรติมาให้ความรู้กับเราในรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมหลายท่านคงเคยประสบปัญหาหลงทางนะคะเมื่อต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศก็ตามค่ะวันนี้นะคะในช่วงของแอปพลิเคชันโดนใจเรามีแอป GPS สุดเด็ดมาฝากกันค่ะที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องหลงทางอีกต่อไปเมื่อต้องเดินทางไปต่างถิ่นนะคะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันทัตยาศรีศักดิ์สรชาติแล้วก็อาจารย์สิงห์ชัยอ่อนพิทักษ์นะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนและพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปในรายการ ไอที คลินิกค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย มักประสบกับปัญหาเรื่องเส้นทาง ทำให้เสียเวลากับการหลงทาง จนบางครั้งถึงกับต้องเสียผลประโยชน์อย่างไม่ควรจะเป็น วันนี้เราจึงนำแผนที่ที่ดูง่ายมาวางไว้บน Tablet ของคุณ กับแอปพลิเคชันสำหรับนำทาง บนอุปกรณ์ iOS Sygic Southeast Asia GPS Navigator ที่ผู้ใช้ทั่วโลกยอมรับว่าเป็นแอปที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยมีแผนที่ในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้แต่ประเทศไทยก็มีให้ใช้งานค่ะ โดยแอปพลิเคชันนี้สามารถนำทางได้แบบ Turn by Turn โดยแผนที่เป็นแบบ 3D มาพร้อมกับกราฟิกอันสวยงามและลื่นไหล โดยเวอร์ชันล่าสุดได้มีการแก้ไขให้ใช้งานได้ดีขึ้น แอปพลิเคชันตัวนี้จะทำให้อุปกรณ์ iOS ของคุณคุ้มค่ายิ่งขึ้นค่ะ